สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ เราก็มาไหว้พระกันทริปนี้เป็น day trip เนาะ เช้าไปเย็นกลับฉะเชิงเทราใกล้แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเราจะตระเวนไหว้พระได้กี่วัดกันนะคะ วันนี้ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็มาซื้อดอกไม้ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซื้อตรงนี้เนี่ย ด้านในเขาก็มีนะคะ เดี๋ยวเราซื้อดอกไม้กันก่อนค่ะ เข้ามาด้านในก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนจำหน่ายตรงนี้เหมือนกันชุดละ ยี่สิบบาทเท่ากันค่ะ
อันนี้คือเอา เอาเรื่องเอง มีการเอาใหม่ด้วย ที่ไม่ดีเลยเอาใหม่ อยู่กลางทะเลเลยเมื่อกี้ ไม่เอาแล้ว
เก้าไหนเป็นไงแม่ อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์ยี่เบอร์สิบห้าค่ะ
เบอร์สิบห้าดีเปล่า
ดี ดีหมดเลย
โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เมื่อกี้ไม่ไหวลอยอยู่กลางทะเล
<laughs> อันนี้คือรอบสอง
เจอใครเลย
รอบแรกลอยกลางทะเลใช่ไหมเลยเอาใหม่รอบสอง ดีแล้วสบายใจกลับบ้านได้ เราก็ไหว้ขอพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีแอบบนไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่าได้สำเร็จนะ เดี๋ยวเราก็มากันอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปแวะทานข้าวมันไก่เจ้าอร่อยตรงนี้นะ
ก็จะ
มาทานข้าวเช้านะคะ ตอนนี้ สิบโมงแล้วล่ะ ข้าวมันไก่หน้าเมือง สามสิบหก ปี ใครมาแนะนำเลยนะคะ อร่อยมากร้านนี้ไป
ร้านนี้สามสิบหกปีแล้ว ใช่ไหมครับ อ่า นะ
จริงๆห้าสิบกว่าแล้ว
จริงๆกี่ปีนะ
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้ว <laughs>
หกปีแล้ว แต่เริ่มทำตอนอายุสามสิบหก
เอาข้าวมันไก่สองหน้า
เศษเหรอ อ๋อข้าวมันไก่สองหน้า
ใช่
เออรู้งี้กินสองหน้าดีกว่าวะ
จะเป็นรวมรวม
ดูน่ากิน
ส่วนนี้เป็นเนื้อ ดีแล้วคนเราหน้าเดียวอะพอแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อน่อง
น่องพิเศษ
อันเนื้อน่องนะครับ ของพี่ปันก็เนื้อน่องใช่ไหมลูก
ใช่
ได้
ระหว่างน้ำจิ้มปกติ
ครับ เป็นไงครับป้านก
น้ำจิ้มปกติเขา จะออกหวานหวาน
ออกหวานๆนะแต่เนื้อไก่นุ่มใช่ไหม
อืมเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขออันนี้ก่อน ซีฟู้ดอาจจะอร่อยกว่านะ
ใช่แต่เนื้อไก่เมื่อกี้ผมลองกินนุ่มใช้ได้
เดี๋ยวนะ อืม ซีฟู้ดอร่อยกว่า
อร่อยใช้ได้เนาะ
มันเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
อ่าครับนี่ครับต้องมาดู
ทำไมสองหน้า
ต้องมาดูคุณนกน้อย
สั่งสองหน้าจ้ะ
พอชอบ
เขาบอกว่ามีไก่ต้มซีอิ๊ว
นกน้อย
สองหน้า เดี๋ยวเรามาลองนะ อันนี้ไก่ต้ม
ซีฟู้ดอร่อยกว่า เอาเอา
ถ้ามันไก่ก็ต้องไก่
ลืมสั่งไม่อ้อนหนัง
อืม
ต้มสิกินไก่
อร่อย เดี๋ยว
ไม่ไม่เคยมีอะไรไม่อร่อย
ได้ <laughs> อันนี้เชื่อไม่ได้
อันนี้อร่อยกว่า
สรุปอร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
เขาจะมีน้ำจิ้มสองแบบนะ
ซีฟู้ดอร่อยกว่า
อ่าอันนี้เป็นสองหน้าหน้านี้ต้มซีอิ๊ว
อันนี้สองหน้า ใช่ อันนี้เป็นไก่ต้มซีอิ๊ว
อืมอร่อยอร่อย
ครับ
ดูกันนะ
ครับ
น่องนิ่มอ่ะ
อุ้ย
ลอง
ลองดูนะ อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดดี ไก่ซีอิ๊วเขาจะ
ซีฟู้ดแซ่บดี
ออกหนึบหนึบนิดนึงอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เละไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าก็หนึบหนึบ
อร่อยนะ
แม่เป็นอันนี้นะ มะนาวดองปะ
นะ น้ำซุปนะ
ซีฟู้ดโอเค
น้ำซุป
อืม น้ำซุปเป็นแบบ อ๋อ อาจจะเปรี้ยวไอ้นี่หรือเปล่า เปรี้ยวผักกาดดอง
เห็นอร่อยทุกร้านเลย
อืม อร่อยทุกร้าน
ไม่เคยมีร้านไหนไม่อร่อยเนาะ
มาร้านไหนเรามากินคืออร่อยไง
<laughs>
ใช่เราเลือกร้านอร่อย อร่อยของหนูเป็นน่อง
อร่อยไหมลูก
อร่อย
ใช้ได้ไหม
โอเค ใครมาต้องมานะ
ใช้ได้นะ เออ ใช่ร้านนี้อร่อยใช้ได้นะครับ อืม ข้าวมันไก่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อโสธรนิดเดียวเองออกมาจากวัดประมาณไม่เกินห้านาที
search คำว่าก๋วยเตี๋ยวไก่สามสิบหกเอ้ยไม่ใช่ข้าวมันไก่สามสิบหกปี
เออแล้วก็จอดรถริมถนน
อืม
เออพยายามจอดรถแบบก่อนถึงร้านสักนิดนึงจะมีที่จอดริมถนนอย่างนี้เลย
ครับ เดี๋ยวไปไหนต่อจ๊ะ
ไป วัดสมานจ้าเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดสมาน
ครับ
ค่ะจิ้มใหม่
ไม่อยู่หรอก
อ่ะนี่ไงแล้วก็แม่ก่อนหน้าผากจิ้ม
นี่เขาต้องเอาจะม้วนอย่างนี้อ่า
ไม่เป็นไร
อ่า
มันไม่แรงอะมันแรงอะมันไม่รู้ตรงไหน
ก็เบาๆ
อ่ะให้แก้ตัว ให้แก้ตัว
ไม่เป็นไรเรารวยด้วย
<laughs> เออ ลงแล้วแปม พอเลยพอเลย
พอเดี๋ยวโยนอีกเดี๋ยวจน ฮะอ๋อต้องสามครั้งอ้าว
ต้องอธิษฐานแล้ว
ถึงจะสำเร็จ
เฮ้ยสองแล้ว
ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง หมดยัง
เย้
อธิษฐานได้
<laughs> สามครั้งพอดี
ไม่กลัว
พ่อน่ากลัว
อ่าไม่ต้องแหย่ลงไปลูก แหย่ลงไปสิ อย่าให้มันดึงไปทั้งงานนะ ดึงดึงไว้ มันก็ต้องมันก็อยากจะกินไง
นี่นี่เดี๋ยวยายเอาตังค์ไปหนุนก่อน
อ่าเนี่ยได้แล้ว เม็ดมันร่วงมาแล้ว เม็ดมันร่วงแล้ว มันเยอะนะ เขาเจาะรูไว้ไง
เออ
แล้วมันก็ค่อยดูดทีละเม็ดสองเม็ด
ใช่ค่ะ ไม่ต้องให้ฉันจ้าดูดเองนักเลงพอ
เอาไปเลยอ่ะเอาไปแล้วอ่ะ
อ้าว <laughs> ดูดิ
เอาไปแล้วอ่ะ
โอ
โอเค บาย อุ้ยดูดเองเป็นอ่ะ ค่ะ
อาหารเช้าตะกร้าละห้าสิบบาทค่ะ
อะไรทำตกทำตก
ตกแล้วจะมาเอาอีกนะ
เนี่ยตลกอ่ะ ว้าว
อ่ะเล่นเล่นเอาไปเก็บ อ่า
ว้าเอาไปเองเลย
โอ้ ยเอาเองเลย
แบ่งคนอื่นก่อน
พอก่อน พอก่อน
อ้า
โอ้ย มันเล่นจะเอาหมดเลย
ให้เขามานี่น้ำนี่เขารอตอนนี้
ดู
ตอนนี้เขารออ่ะ
แค่นี้
อ่ะนี่เขารออยู่อ่ะ
เออตอนนี้เรียบร้อยว่ะ บอกแล้วงามบุคลิก
อ่ะ อ่ะให้เขาหยิบให้เขาหยิบเอา
อืม
หมดแล้ว
เออ
ซื้ออะไรแม่
ซื้อผัก
ซื้อผักกลับบ้าน
ดูดิยี่สิบบาท
แล้วมันจะไม่เหี่ยวแล้วกลับบ้านเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปทำวิธีได้
อ๋อโอเค
ออกจากวัดสมานแล้วก็มาวัด พระธาตุวายโย
อืม
ที่นี่แบบปังมากเรื่องการมาขอโชคลาภ
นี่มีห้องน้ำไหมเนี่ยปวดท้องอ่ะ
แล้วก็หมดหนี้หมดสินงี้เนาะ เข้ามาด้านในก็จะมีที่จอดรถถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมาก
อืม
ยิ่งวันใกล้ๆวันหวยออกนะเยอะเป็นพิเศษ
<laughs>
ด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อใหญ่ประธานพร ร้อนเท้า ไหน
โยนขึ้นไปข้างบนโยน
เขาบอกว่าให้โยนโยนไปบนฝ่ามือใช่ไหม
ขึ้นไปที่ฐาน
จริงป่ะ
ไปไหนแล้วเราของแม่แบบ
ตรงไหนก็ได้ขอให้มันขึ้นขึ้นไปบนตักท่านก็ได้
อ๋อ
มันขึ้นไปนะ
ขึ้นไหม
มันขึ้นไปนะแต่ว่าหนูไม่รู้มันอยู่ตรง
เอาหลักฐานวิดีโอมาดู
กระเด็นกลับมา
น้อยโยนยัง
ไม่ขึ้นหรอกไม่มีแรงอ่ะ
เอาน้อยโยนก่อนดิ
เออพี่ปันถึง
ไม่ถึงแบมกระเด้งกลับไปแล้วนู่นอยู่ใต้ตรงนู้น
พี่ปันถึงด้วยแหละ
อยู่ไหนน้อย
เด้งไปไหน เราอย่าหยุด โอ้โห แขน หมดแรง แป๊บเนี่ยก็ไปแลกเหรียญมัน ไม่ได้ถ้าใกล้ยังไม่ได้
หืม
ใกล้ไปก็ไม่ได้
ไม่รู้ลองดู แม่กับพ่อโยนยัง เออ
ขึ้นไปแล้ว
เอาพ่อโยน ได้ไหมตกลง
ให้แต่ความหนูขึ้นไปบนตักนะ
ตกลงอยู่ตรงไหนกัน
ขึ้นไปที่ตัก
ขึ้นไปที่ตักแล้ว
ไฟยังไม่ไปไหนเลยขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
อย่างนี้ต้องไปให้ห้องนักกีฬา
แป๊บแป๊บต้องไปยืนตรงประมาณตรงเนี้ย
นี่ไงเต็มเลย
หล่นลงมาแล้วป่ะ
ไปแล้วนะโมอ่ะ
แปลมันไปทางนู้น หล่นไปข้างล่างเลยโอ๊ยตามอยู่ข้างๆมาเลยลูก
ก็คือเป้าหมายนะครับ เราจะมีการเสี่ยงทายโดยการโยนเหรียญขึ้นไป ให้อยู่บนตักของท่านหรือบริเวณฝ่ามือก็ได้นะครับ
เดี๋ยวกลับไปวันนี้ปวดแขน
ค่ะเราออกมาจากวัดพระธาตุวายโยนะคะเราก็แวะกลับเข้ามาในเมืองแปดริ้วอีกรอบนึงแล้วเราก็มาทานร้านอาหารบ้านเบนร้านนี้จะอยู่ริมแม่น้ำด้วยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ
พวกปูน่ะ
มีแกงคั่วปู
พี่น้อยหายยัง
แน่
ก็เดี๋ยวตักไป เพราะบางอันก็มีสองบางอันก็
ย่าอร่อยไหม
นี่เป็นอ๋อส่วน
อร่อยไหมคะ
ทอดกุ้ง ปลากระพงทอดน้ำปลา
เมื่อวานตรงนี้เขาตักมาถึงแล้วก็วางตรงนั้น
ไม่เขามีสองตัวแม่
มีสองตัวแม่สับ
กินอะไรคะ
ห่อหมกทะเล
ของทะเล
อร่อยมาก
จริงปะ
อร่อย
จะได้ไหม
อร่อย
อาโป้งเป็นไงอาโป้ง
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลยปลาร้าอร่อย
อร่อย
อันนี้อร่อยนะ
เหมือนเราหิวก็ไม่รู้นะ
อะไรลูก
คอหมูทอด
โอ้กิน
อันไหน
อันนี้อันนี้ห่อหมกทะเลทอดมันกุ้ง
ไม่รู้อะ
ไม่รู้นะแต่อร่อยทุกอย่าง
ทอดมันกุ้ง
ขอจานหน่อยครับ
ให้เด็กๆอะถ้ามันก็ให้เด็ก
นี่เป็น
ทอดมันกุ้งจ้า
ๆไม่รู้ กิน
อืมแต่ห่อหมกอร่อยมากเลยอะ
หัวแฟนบางย่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมาก ใครมาฉะเชิงเทรามาไหว้หลวงพ่อโสธรนะ ใกล้ๆเลย แล้วก็อาหารถูกมาก วันนี้ที่เห็นเราสั่งบนโต๊ะอะเยอะมากๆเลยนะ
เราสั่งสองชุดด้วยนะ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองอ่ะสามพันสองร้อยกว่าบาท
อืม
แต่นี่เรามาเก้าคนนะ แล้วก็กินกันจุกๆทั้งนั้นเลย
อืม เทียบกับคุณภาพอาหาร
ใช่แล้วร้านดีบรรยากาศดีมากเลยนะ โปร่งโล่งสบายวิวอันนี้แม่น้ำอะไรอะบางปะกงไหม
เห็นวิว ใช่
แม่น้ำบางปะกงด้วย แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะ
อืม เยอะแยะเลย
ใช่งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ปิดปิด <laughs> ปิดคลิปที่นี่กันเลยแล้วกันนะคะ
<laughs>
สวนอาหารบ้านเบน เอ๊ะเขาสวนอาหารหรือเปล่า นั่นแหละ เนี่ยบ้านเบนดูชื่อได้เลย
ใช่
ที่จอดรถเยอะกว้างขวางมากนะคะ ใครมาเที่ยวฉะเชิงเทราเนี่ยเหมือนเราวันนี้มาเช้าเย็นกลับนะคะ ก็คือมาแวะได้เลย ไหว้พระ วัดก็มีหลายวัดเนาะ วันนี้เราไปสามวัดแล้วก็แวะทานข้าวสองร้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ